ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลย กัสสปะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้หรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลย กัสสปะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วย และบุคคลอื่นกระทำให้ด้วยหรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลย กัสสปะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ความทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเอง หรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้หรือพระเจ้าข้า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลย กัสสปะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ความทุกข์ไม่มีหรือพระเจ้าข้า ดูก่อนกัสสปะ มิใช่ความทุกข์ไม่มี ที่แท้ความทุกข์มีอยู่ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้น พระโคดมผู้เจริญ ย่อมไม่รู้ไม่เห็นความทุกข์กระมัง ดูก่อนกัสสปะ เราจะไม่รู้ไม่เห็นความทุกข์ก็หามิได้ เราแลย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งความทุกข์ ดูก่อนกัสสปะ เมื่อบุคคลมีความสำคัญมั่นหมายมาแต่ต้นว่า ผู้นั้นกระทำ ผู้นั้นเสวย ดังนี้เสียแล้ว เขามีวาทะว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเอง ดังนี้ นั้นย่อมแล่นไปสู่สัสสตะ ทิฏฐิที่ถือว่าเที่ยง ดูก่อนกัสสปะ เมื่อบุคคลถูกเวทนากระทบ ให้มีความสำคัญมั่นหมายว่า ผู้อื่นกระทำ ผู้อื่นเสวย ดังนี้เสียแล้ว เขามีวาทะว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้ ดังนี้ นั้นย่อมแล่นไปสู่อุจเฉทะ ทิฏฐิที่ถือว่าขาดสูญ ดูก่อนกัสสปะ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลาง ไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะ โทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมี ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้